กว่าจะมาเกิดเป็นมนุษย์ได้ นาน พอมาเป็นมนุษย์ไอ้ตอนก่อนจะมาเกิดก็ ตัดสินกันที่บุญที่บาปกันแหละ มีบุญก็มาเกิดในตระกูลที่ดี ชีวิตเริ่มต้นก็จะดีสดใส เหมือนดอกไม้ ที่ไม่มีหนอนชอนชัยมันเบ่งบาน อาจจะมีบาปมากเวลามาเกิดบาปเป็นชนกกรรมนำมาเกิดอีกแล้ว ดอกไม้ที่เฉาที่เหี่ยว ตายในครรภ์บ้าง คลอดออกมาตายบ้าง หรือเติบโตก็เกิดในตระกูลที่ ลำบากลำบาก นี่มันเป็นอย่างนี้นะ แต่ระหว่างทางจะมีสุขมีทุกข์ จะขึ้นจะลงเจริญหรือเสื่อมก็ขึ้นอยู่กับบุญบาปที่ทำมาจากในอดีต บุญบาปในอดีตนั่นแหละ พัดผัน ถ้าโชคดีเราเจอกัลยาณมิตรแนะนำ เราเข้าใจแจ่มแจ้ง เราก็กลับเนื้อกลับตัวได้ สั่งสมบุญในปัจจุบัน ไอ้บาปเก่า ที่เราเจอเนี่ย เรามันหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ใจมันก็จะไม่เป็นทุกข์มากกว่าปกติ มันทุกข์เท่าที่เจอแต่ไม่ทุกข์เพิ่มขึ้นเพราะความฟุ้งซ่านวิตกกังวล เพราะว่าเข้าใจชีวิตอย่างแจ่มแจ้ง แล้วเมื่อเราสั่งสมบุญมากเข้ามาเข้าหนักมันก็เป็นเบาเบามันก็หาย ชีวิตนี่มันขึ้นอยู่กับบุญบาปนะลูกนะ ขึ้นอยู่กับบุญกับบาปในตัวเนี่ย จะประสบความสำเร็จอะไรในชีวิตสักอย่างหนึ่งเนี่ย มันก็ต้องมีบุญ อยู่เบื้องหลัง บุญน่ะทำให้เราได้ มีรูปสมบัติมีทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ ที่สมบูรณ์ มีเหตุการณ์ดีสมองแจ่มใส ความคิดอ่านดี คาดการณ์อะไรต่างๆได้ดี และความคิดนั้น ถูกซะด้วย เมื่อขยายมาสู่คำพูดพูดก็มีพลังแจ่มแจ้ง ใครฟังแล้วก็เชื่อตามทำตาม พอทำลงมือทำ ทางกาย มันก็ประสบความสำเร็จ แต่พอถึงตรงนี้ถ้าหากว่าขาดความรู้เรื่องบุญเรื่องบาป เราก็มักจะ คิดว่า เป็นความ รู้ความสามารถของตัวเรา แล้วก็ตอนนี้อติมานะก็จะเข้ามาแล้ว มันจะมีทิฏฐิมานะ มันเราเก่งในฝีมือของเรา เลยลืมคิดไปว่า ไอ้คนเก่งอย่างเราก็เยอะแต่มันไม่สำเร็จ แต่เราเก่งก็ไม่ได้เกินอะไรเขาแต่สำเร็จ เพราะว่าบุญเนี่ยมันอยู่ฉากหลัง มือถึง ใจถึงทีมถึงทุนถึง ถ้าบุญไม่ถึงมันก็ไม่สำเร็จ แต่ถ้าบุญถึงด้วยก็สำเร็จ บุญบาปนี่แหละอยู่ข้างหลังนะลูกนะอยู่ข้างหลัง